สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆที่รักทุกท่านวันนี้บ่าวลีจากช่องบ่าวลีทีวีจะมาคุยกันเรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับหรือ เงินสด หนึ่งหมื่น บาทนะที่นายกอุ๊งอิ๊งและท่านทักษิณชินวัตรนะครับจะ แจกให้ประชาชน เดือนกันยายนนี้นะครับ มาดูครับเงื่อนไข หกข้อ สำหรับ ผู้ที่จะได้ รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ในเดือนกันยายนนี้นะครับ เงื่อนไขหกข้อมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆและ เอฟ ซี มาดูกันเลยครับหนึ่งเป็นคนไทยเป็นคนไทยนะครับอันนี้ เรา รัฐบาลก็สงวนไว้สำหรับคนไทยนะครับต่างชาติไม่มีสิทธิ์นะครับไม่ว่า จะเป็นลาวเขมรพม่าหรืออพยพที่มาอยู่ในไทยนี้ไม่มีสิทธิ์นะครับเฉพาะเป็นเฉพาะคนไทยครับคนไทย สอง อายุสิบหกปีขึ้นไป สิบหกปีขึ้นไปก็ เกณฑ์อยู่วันที่สิบห้ากันยายนนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้น คนที่เกิด ก่อนสิบห้ากันยายนสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับมีสิทธิ์ครับ หรือเกิดวันที่สิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดก็จะครบสิบหกปีพอดีก็มีสิทธิ์ครับ แต่ถ้าเกิดสิบหกกันยาสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดอันนั้นไม่ได้ครับสิบหกกันยาถือว่าไม่ครบสิบหกปีบริบูรณ์ เพราะฉะนั้นก็ เกิดสองห้าห้าหนึ่งนะครับสองห้าห้าหนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และต้องเกิดก่อนสิบห้ากันยาหรือไม่เกินสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับนี่เงื่อนไขข้อสอง เงื่อนไขข้อสาม มีชื่อในทะเบียนบ้าน มีชื่อในทะเบียนบ้าน นั้นใครที่ย้ายออกไปก็ย้ายกลับได้ก่อนสิบห้า กันยายนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ แจ้งย้ายง่ายๆนะครับแจ้งย้ายเข้าย้ายออก ข้อสี่รายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี นี้ ก็เอาปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นเกณฑ์นะครับเพราะปีนี้ยังไม่ครบปี เราก็จะดูปีที่ผ่านมาครับ ข้อห้าเงินฝาก เอาเกณฑ์สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันนะครับทุกบัญชีรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำ หรือสิทธิบัตรหรือเงินอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารทุกธนาคารนะครับ รวมกันไม่เกิน ห้าแสนบาท นะครับ ถ้าเกินห้าแสนบาทหมดสิทธิ์ครับอันนี้เป็นรายบุคคลนะครับเป็นรายบุคคลไม่ใช่บัญชีรวม ไม่ใช่เอาทั้งครอบครัวมารวมกันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เป็นรายบุคคล เพราะเงินฝากต้องไม่เกินห้าแสนบาท หก ข้อนี้บอกไม่ต้องโทษจำคุกก็คือไม่อยู่ในระหว่าง ต้องโทษคดีจำคุกนะครับ ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืน โครงการรัฐเพราะฉะนั้น เคยมีโครงการรัฐมาก่อนและเคยต่อต้านเคยมีปัญหาจนถูกระงับสิทธิ์ ท่านก็จะไม่ได้นะท่านจะไม่ได้ตรงนี้นะครับ นะครับ ทีนี้มาดูกลุ่มเปราะบางอ่ะมีใครบ้างครับกลุ่มเปราะบาง นะครับ กลุ่มเปราะบางก็คือ หนึ่งผู้มีรายได้น้อย ผู้มีรายได้น้อยก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นแหละครับ อยู่ในเงื่อนไขแล้วก็ ข้อมูลของรัฐมีอยู่แล้วนะมีอยู่แล้ว นะครับมีอยู่แล้ว ผู้มีรายได้น้อยคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เขาแจกรายเดือนอยู่นะครับ หรือที่เรียกว่าบัตรคนจนนะครับ สอง ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุ ก็คือหกสิบปีขึ้นไป ที่รับ เงินเบี้ยคนชราอยู่นะครับช่วงเดือนละหกร้อยบาท ถ้าเจ็ดสิบไม่เกินเจ็ดสิบเก้า ก็เจ็ดร้อยบาท แปดสิบไม่เกินแปดสิบเก้าก็แปดร้อยบาทถ้าเกินเก้าสิบขึ้นไปก็ เดือนละ หนึ่งพัน บาท อันนี้รัฐมีข้อมูลอยู่แล้วครับ กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ สาม ผู้พิการนะ พิการนี่รัฐก็มีเงินช่วยเหลืออยู่นะครับที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท ถ้าอายุเกินสิบแปดปีไปก็เดือนละ แปดร้อยบาทนะครับ อันนี้สามกลุ่มนี้รัฐ มีข้อมูลอยู่แล้วครับมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ นี่คือกลุ่มเปราะบางนะครับที่จะได้รับก่อนคือเดือน กันยายนนี้นะครับเดือนกันยายนนะครับ กลุ่มอื่นๆก็คงจะต้องรอไป หลังเดือนกันยาก็น่าจะเป็นตุลานะจะเป็นตุลานะครับอันนี้ ไงแล้วแต่ ท่านนายกกับท่านทักษิณก็คงจะ ไปเคาะในที่ประชุมสภาอีกทีว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรนะครับแต่ที่รู้รู้ก็คือจะนำ เข้า ทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน นะครับของผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุนะครับหรือจะเข้าทาง พร้อมเพย์แล้วแต่นะครับอันนี้ กันยายนนี้นะครับก็จะชี้แจงทางรัฐสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อมูล จะแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับจะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าจะ จ่ายโดยวิธีใดนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับเงื่อนไขนะครับเป็นคนไทย หกข้อ อายุสิบหกปีขึ้นไปเพราะน้องๆมัธยมปลาย จะอายุสิบที่เกิดก่อน หรือเกิดไม่เกินสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์เพราะฉะนั้น ใครที่ไม่ไม่ไม่ใช่อยู่ในกลุ่ม เปราะบางนี้ ก็ต้องรอเดือนตุลาคมนะครับ คนที่สมัครไว้แล้วก็ไม่ควรจะลบข้อมูลนะครับไม่ควรจะยกเลิกนะครับรอดูก่อนนะครับ อาจจะใช้แอปทางรัฐนะครับ อายุไม่เกินสิบหกปีนะครับน้องๆมัธยมปลายและมหาลัยอ่ะได้เฮได้เฮกันนะครับ สาม มีชื่อในทะเบียนบ้านนะครับมีชื่อในทะเบียนบ้าน สี่รายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี เกณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ห้าเงินฝากนะครับนับยอดล่าสุดสามสิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับคือไม่เกิน ห้าแสน บาท ห้าแสน บาททุกบัญชีนะเงินฝากทุกบัญชี บัญชีรายบุคคลนะครับไม่เป็นบัญชีรวมครอบครัว หกไม่ต้องโทษจำคุกหรืออยู่ระหว่างต้องโทษจำคุก ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืน โครงการรัฐนะครับไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนโครงการรัฐนะครับ เงื่อนไขหกข้อนี้นะครับท่านมีสิทธิ์แน่นอนครับผม ก็ประมาณนี้นะครับรายละเอียดต่างๆและสำหรับที่จะแจกเงินสด เดือนกันยายนนี้คนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทกันยายนนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ทุกท่านที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับ ในโครงการนี้นะครับ ดีใจด้วยครับ กดติดตาม ไว้นะครับผมจะนำเสนอ ข่าวล่าสุดและข่าวใหม่ให้ท่านได้รับทราบอยู่เรื่อยๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ